หนทางที่แท้จริง สู่พระรัตนตรัยภายใน การที่จะเข้าถึง พระรัตนตรัยที่ถูกแท้นั้น ต้องเอาใจของตน จรดลงที่ศูนย์กลางของธรรม ที่ทำให้เป็นกายมนุษย์ เป็นดวงใสบริสุทธิ์ เท่าๆฟองไข่แดงของไก่ ตั้งอยู่ศูนย์กลางของกายมนุษย์ มีเหมือนกันหมดทุกคน จำเดิมแต่อยู่ในท้องมารดา ใจของกุมาร กุมารี จรดจี้หยุดนิ่ง อยู่ตรงศูนย์กลางของดวงธรรมนั้นทุกคน ตรงศูนย์กลางของดวงธรรม มีว่างอยู่ประมาณเท่าเมล็ดโพ หรือเมล็ดไทร ใจของกุมาร หรือกุมารี ก็จรดอยู่ในศูนย์กลางนั้น ผู้ที่จะเข้าถึงพระรัตนตรัย ต้องเอาใจของตน ไปจรดอยู่ที่ศูนย์กลางกายของตนนั้น แล้วทำใจให้หยุด หยุดในหยุด หนักเข้าไปทุกที ไม่ให้คลายออก ทำไปจนใจไม่คลายออก ใจนั้น หยุดในหยุด หนักเข้าไปทุกที นี้เป็นทางไป ของพระพุทธเจ้า พระอรหันต์ ไม่ใช่ทางไปของปุถุชน ทางไปของปุถุชน ไม่หยุด ออกนอกจากหยุด ออกจากทางไป ของพระพุทธเจ้า พระอรหันต์อยู่เสมอ จึงได้เจอเจอพระพุทธเจ้า พระอรหันต์ยากนัก ขอผู้จงรักภักดี ต่อตนของตนที่แท้แล้ว จงตั้งใจให้แน่แน่ว ให้ถูกทางไป ของพระพุทธเจ้า พระอรหันต์เถิด ประเสริฐนัก พระพุทธเจ้า พระอรหันต์ ในอดีต อนาคต ปัจจุบัน ไปทางเดียวเหมือนกันทั้งหมด เพราะฉะนั้น พวกเราที่จะเข้าถึง พระรัตนตรัย จึงต้องทำใจให้หยุด ให้นิ่ง ให้ตรงต่อทางไป ของพระพุทธเจ้า พระอรหันต์ จึงจะถูกหลักฐาน ในพุทธศาสนา เนื้อหาบางส่วน จากพระธรรมเทศนา เรื่อง รัตนตยะ คมนปนา มคถา เทศเมื่อวันที่ หก มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง โดยพระมงคลเทพมุนี สด จันทสโร หลวงพ่อวัดปากน้ำ ภาษีเจริญ